สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม เกิดเหตุ เอียงบรูพี่น้องควันดำปึดเลย คิดว่าไฟไหม้ครับผม จะไม่รู้ว่าไหม้เอียง พี่น้อง อยู่หน้าบ้านเลยครับ ไม่รู้ว่า ไหม้เอียงแต่ว่าควันดำปึดเลยพี่น้อง แล้วก็บ่กล้าเข้าไปใกล้ครับผมเพราะว่าควันมันดำแฮง อยู่หน้าบ้านเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะเลยครับ พิกัดบางปะอินนะครับ อืม ดูนะ ไม่รู้ว่าไหม้เอียงครับ มือควันพี่น้อง เต็มฟ้าเลยครับ สดร้อนๆครับ มีวันที่สี่ ขณะนี้ก็ประมาณ บ่ายสามครับ สิบห้านาฬิกา นี่ หมูควัน เต็มฟ้าเลยพี่น้อง ครับ ไม่รู้ว่าไหม้ยังได้พี่น้อง กล้าเข้าไปใกล้ครับ อยู่ห่างบ้านอยู่ประมาณ สองร้อยเมตรครับผม นี่ นี่ทางเลี้ยวไปนี่ก็แม่นครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายไปนี่ครับนี่ นี่ เลี้ยวซ้ายไปก็แม่นครับ ประมาณสองร้อยเมตร ก็ไหม้มาประมาณ เกือบสิบยี่สิบนาทีแล้วครับผมเสี่ยโอ๋เพิ่งมาถ่ายครับ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่ง ว่าไม่รู้ว่าไหม้เอียง เพิ่งใหม่เลยครับ ก็ไม่รู้ว่าไหม้บ้านหรือว่าไหม้ โรงงานหรือว่า บ่อขยะครับผมข้างในเนี่ย ก็บ่รู้คือกัน แต่มีตึก มีตึกอยู่ตรงข้าม แถวบ้านเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม พิกัดอยุธยาบางปะอิน สดร้อนๆเลย นี่ก็รอดูเหตุการณ์อยู่ครับ ว่าเขาจะแจ้งดับเพลิงหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ไม่ไม่แรงมากเลยพี่น้อง ไฟลุกแห้งครับผม ล่ะบุกควันดิล่ะ อู้ควันขึ้นคักครับ ดำลักษณะนี้น่าจะเป็นพวก สารเคมีหรือพวกสายไฟหรือว่าพวกน้ำมันนะครับผมที่ดำ ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง เต็มฟ้าเลย พี่น้อง วันหูอย่างยังแรงเลยนี่พี่น้อง เนาะ ฟ้านี่มืดเลยครับดำเลยอะ เนาะ ไม่แรงมาก นี่ห่างอยู่ระยะประมาณสองร้อยเมตรครับ ความห่าง มีมอเตอร์ไซค์วิ่งออกมา นี่เพิ่นหนีมาหรือเปล่า เพิ่นหนีเชื้อเพลิงหนีเพลิงมาหรือเปล่า วิ่งออกมาครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาครับ นี่ก็บ่รู้ แต่เบิ่งแล้วก็ น่าสิบ่รุนแรงครับผม น่าสิบ่แม่นไหม้บ้านครับ อาจสิเป็นขยะที่บ่มี บ้านเรือนครับผมอาจจะเป็นโล่งคิดแล้ว แต่มันจะเป็นพวกกองขยะหรือเปล่า พวก กองขยะติดน้ำมัน ก็เลยควันแห้งครับผม แล้วมันเลยสูง ดำปึ๊ดเลยครับ ดำเลย วันนี้ยังบ่ยังบ่หายเลยครับยังดำปึ๊ดที่เก่าครับยังดำเลยครับ นี่ใช่แล้วครับ มีมาอีกแล้วคันที่สอง หนีมาแล้วพี่น้องคันที่สองมอเตอร์ไซค์สองคันแล้วหนีออกมา ฮ่า เดี๋ยวบ่กล้าเข้าไปใกล้ครับย้าน เป็นคนที่กลัวความร้อนครับผม มันร้อนย้านมันย้านมันดำครับ ย้านแหล่ย้านดำพี่น้องมึงดูล่ะควันอื้อ ดำปื้อๆเลยวะ ไม่เอียงวะ พุ่นน่ะบ้วนขึ้นบ้วนขึ้นพี่น้อง นี่ มันบ่หายเลยเด้นี่ พุ่นน่ะ ครับนี่หน่วยสอดแนมกำลังเข้าไปดูครับ ว่าไหม้อะไร นี่หน่วยสอดแนม หน่วยสอดแนมกำลังเข้าไปครับ บ่กล้าเข้าไปใกล้เด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่ไกลๆครับ ถ่ายอยู่ไกลๆย้านควันดำปานนี้ ย้านเป็นพวกสารเคมีครับผม จะสูดดมเข้าไปแล้วใช้ร่างกายรับได้รับอันตรายได้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ไกลๆครับ เหตุเพลิงไหม้ในวันที่สี่ครับวันนี้ ประมาณบ่ายสามโมง ที่บ้านครับบางปะอิน
เป็นไรครับ
ไฟไหม้ครับ
ไม่ยัง
จัก ไม่กล้าไป ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ดูนะ ไม่โดนเลยเลยมันสิบกว่านาทีละ มีความรุนแรงของควันครับ สารเคมีครับผมไม่กล้าเข้าใกล้ครับ เดี๋ยวกลัวครับ เพราะสารเคมี ถ่าย เอฟ ซี ดูไกลๆครับผม พี่น้อง พูดนะวิ่งขึ้นหนีได้พี่น้องนี่ขึ้นหนีได้พูดนะ ไม่ได้คิดว่าสิดับงับ ง่ายๆได้ครับนี่ ไม่คิดว่าสิมอดได้พี่น้อง อืม พูดนะ ควันนะเออ น่ากลัวครับน่ากลัว ควันนี่ดำเลยครับว่าหน้าเขาใกล้ครับผม เขาจมูกเขานี่เกิดอาจเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ครับ สดร้อนๆเลยพี่น้อง อย่าย่านพี่น้องมันจะย่าน ที่เขาใกล้ไม่เด็ดขาดครับ เพื่อความปลอดภัยต่อร่างกายและสุขภาพ นี่มาแล้วครับพี่น้อง รถดับเพลิงครับโอ้ เอฟ ซี นี่นี่รถดับเพลิงเข้ามาแล้วครับ โอ้ อืม ปิดคลิปเป็นพี่น้องแล้วครับนี่รถดับเพลิงมาไหมครับ ผมได้ถ่ายช็อตสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอ้จวดขนาดเลยวะรถดับเพลิงสองคันพวกเปิดอีวอมาวะเนาะ แต่เปิดอีวอมาจะจับกล้องทันเด้ งึดไร มีวอเข้าไปแล้วครับผมรถดับเพลิงเข้าไปแล้วครับ ขณะที่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจจุดครับของสมมุติอาจจะใหม่เองก็ได้พี่น้อง เราจะรายงานสถานการณ์ในเบื้องครับผมตอนท้ายรถดับเพลิงได้เข้าไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ